สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปมินิมูร่าห์ฟาร์มกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะแต่งหน้าก่อนไปนะคะ
จะไปไหนนะคะ
มินิมูร่าห์ฟาร์ม ก็มีหลายอย่างเลยน้องพันธุ์เคยไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะไปย้อนอดีตค่ะ น้องพันธุ์เคยไปตอนเด็กๆแล้วนะคะ แต่วันนี้น้องพันธุ์ก็จะมาไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเป็นวันสงกรานต์ น้องพันธุ์ก็ได้ทำเล่นฉีดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โอ้โอ้รถ แรงมากนะท่านผู้ชม
แล้วก็ขี่รถอยู่นะ แล้วก็แต่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน่นเลยนะคะ โอเค
ค่ะ เดี๋ยว
ถึงตอนนี้เราก็ทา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 ถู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 คุณแม่บอกว่าหน้าตาจะได้มีมิติหน่อย เราก็สนุกสนานกันไปในระหว่างทางนะคะ แต่งกันไปเรื่อยๆง่ายๆกัน เดี๋ยวก็สวยค่ะ คุณแม่บอก
เราก็ถึงที่มินิมูร่าห์ฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะคะ น้องพันธุ์รู้สึกว่าถนนมีทางที่ดีขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเรามาถึงตอน 2 ชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้เราก็ถึง 1 ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ดีขึ้นมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปชมต้นไม้ จำได้ไหมคะว่าเราเคยมาตั้งแต่ 2 ปีก่อน ตอนนี้เราก็ถึง
ที่มินิมูร่าฟาร์มแล้ว
โซ เราถึงโซนตลาดชุมชนมินิมูร่าห์ฟาร์มนะ
ที่เรามาวันนี้เราอยากจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงพี่ภูมิ อ่ะ
มีประวัติมินิมูร่า
น้อง
เดี๋ยวนะ
ฟาร์มด้วย
2 ปีที่ผ่านมา
พันอยากมาหาหมู
น้องพันธุ์อยากมาหาหมูว่าหมูจะโตขึ้นไหมพี่ภูมิ
หมูมันจะแก่มาแล้วก็ไม่
พี่ภูมิอยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลง คิดว่าอะไรเปลี่ยนแปลงที่สุด
ต้นไม้มันแม่งยาวขึ้น
ไปนั่งรถไฟ
นี่นะคะนี่คือโซนทำพิซซ่านะทุกคนน้องพันเคยมาทำแล้วนะแต่น้องพันไม่กินเพราะตอนนั้นน้องพันกินซอสไม่ได้
ไป อ่ะไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
มีประวัติ
พี่ภูมิแนะนำให้หน่อยค่ะลูก
นี่ก็จะเป็นประวัติมินิมูร่าห์ฟาร์ม
เขาจะมาบอกประมาณว่ามี ว่า
มีอะไรบ้าง
เขาสามารถมี
ไปอู้รถไฟวิ่งนะ
อะไรบ้าง
มีควายมีทุ่งหญ้าด้วย
แล้วก็จะมีรถไฟ
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรเหรอคะ
หงอนไก่
ฮะ
หงอนไก่
หงอนไก่
หงอนไก่ เดินเดินเดินไปซื้อคูปองกันก่อนเลย ถึงจุดนี้เราต้องซื้อคูปองกันก่อนนะคะ โดยที่เราต้องมาเลือกกิจกรรมที่เราอยากจะเล่น ว่าเราจะเล่นอะไรกันบ้างในวันนี้เราจะซื้อคูปองกันกี่บาทดี เรามีเวลากันกี่ชั่วโมงนะคะ เพราะตารางกิจกรรมแต่ละอย่าง ก็จะมีระบุไว้เป็นช่วงเวลาให้เราเลือกนะคะ น้องพั้นเลือกทำไอศครีมนะคะ ส่วนพี่ภูมิก็สนใจในเรื่องของดำนา แต่เวลาของเราเหมือนจะสั้นไปเราเลยเลือกทำไอศครีมด้วยกันค่ะ สรุปว่าเราทำไอศครีมกันทั้งสองคนนะคะ ไปซื้อคูปองกันเลย
ไปทำกิจกรรมทำไอติมนะคะ เราต้องขึ้นไป ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลย ใส่รองเท้าเข้าไป
เอาโต๊ะไหนดีคะ ใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋ากางเกงไว้ค่ะเอาวางกับวางของก่อน วางของก่อน มา
น้องพันได้
เดี๋ยวพี่ภูมิเอากระเป๋าไปเก็บก่อนค่ะลูก พี่เขาเตรียมอุปกรณ์ยังไม่เสร็จน้องพันธุ์จะทำอะไรนะ
ทำไอศครีม
เราจะไปดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง น่าจะเป็นนม
อันนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบค่ะอุปกรณ์ยังไม่
อันนี้มีน่าจะนม
นม ไข่
ไข่น้ำตาล
น้ำตาลอันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นการเขียนชื่อนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ใบนี้
ติดบนกระปุกค่ะ ของน้อง
ติด
ติดไว้แกะค่ะเราแกะไว้ใส่ไอศครีมของตัวเอง อันนี้ของพี่ภูมิ โอ้อ่ะ
นี่
อันนี้น้ำแข็งนี่คืออะไรให้ทาย
ครับอันนี้เป็น
เกลือกับน้ำแข็ง
มันจะทำให้น้ำแข็งเย็นขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไอศครีมที่เราทำเสร็จแช่ลงไปในนี้
อ๋ออ่ะรอดูนะว่าจะเหมือนที่เราคิดไว้ไหม อันเดี๋ยวรอพี่ก่อนค่ะ
อันนี้ก็เตรียมทิ้งนะครับท่านผู้ชมขยำมัน
รสชาตินะคะ รสชาติช็อกโกแลตสองคนเลย
เราเลือกรสช็อกโกแลตนะคะ ในระหว่างนี้ก็จะมีทีมพี่เลี้ยงประกบว่าให้เราทำอะไรบ้าง เขาจะบอกขั้นตอนในการทำ น้องพูมน้องพั้นก็กำลังศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆ แอบดูเพื่อนด้วยนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลย ตีจนมือหงิกเลยค่ะ ออกแรงอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวเสร็จ
น้องพัดจะใส่นมแล้วก็วิปปิ้งครีมแล้วก็ใส่รสชาตินะคะ
ตีไข่ให้ขาวก่อนอะ
แม่คือขาวฟูนะคะ
อ่ะ
หมดยังคะ
วิปปิ้งต่อค่ะ อย่าข้ามหมดนะคะพี่ภูมิ
ใช้อันนี้
พี่ภูมิยังคงนี่ต่อเนื่อง อ่ะถ้าขาวแล้วค่ะลูก
น้องพัดก็ใส่รสชาติเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตีให้น้องเข้ากันนะคะ
พี่ภูมิระวังคว่ำนะคะลูก คว่ำไปแล้วรอบนะ
ตีแรงเกินไม่ใช่อะไรตีแรงเกิน ไอติมปกติที่เรา
หมุนกระมังไหมหมุนกระมังค่ะลูก ภูมิใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะลูก อู้น้องพัดสวยแล้วใจเย็นทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆกลายเป็นนะ
มือเร็วเกินไป หน่อยช็อกโกแลต
แต่มันความมันมากกว่าไง
อ่ะ เสร็จแล้วนะ ขอบคุณค่าก่อน ยากกว่าที่คิดไหม
มันยากกว่าที่คิดนิดนึง ตรงที่ว่าเราไม่รู้ด้วยไง เราไม่รู้ปุ๊บเราก็ทำไป เราก็ทำแบบเราสมมติแรงเกินก็ไม่ได้น้อยเกินก็ไม่ได้
อันนี้ยังไม่แข็งดีเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าแต่พี่ภูมิใช่พี่ภูมิแนะนำนะอย่าแรงเกินเอาน้อยเกิน แต่ถ้าสมมติว่าใครมือหนักหน่อยก็เผื่อไว้ก็ได้เอาแบบว่าเติมช็อกโกแลตเยอะๆหน่อย มันจะได้ไม่พัง
ไปทำไอศครีมมามันยากกว่าที่คิดมากเลยค่ะ เพราะว่าการตีกว่าเราจะตีได้ครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ เราต้องมาขูดใช่ไหมคะ แล้วน้องพั้นน่ะเป็นคนที่ตีแบบน้องพั้นเป็นคนใจร้อนค่ะ แล้วพอตีไปเรื่อยๆเนี่ย มันขูดทีนึงเนี่ยค่ะ มันได้นิดเดียวเราก็ต้องแบบ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายวิธีการทำก่อนนะครับ ถ้ามันขูดๆเลยมันจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือวิธีทำนะครับ อย่างแรกเลยเขาจะให้ไข่ดิบมาอันนึงนะครับ แล้วก็จะให้ถาดรองเป็นเหมือนถาดทำขนมเค้กอะครับ ให้ตีให้เข้ากันเป็นถาดเล็ก ส่วนถาดใหญ่เอาไว้ใส่น้ำแข็งแล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเอาถาดใหญ่เอาไว้ที่หลังก่อนนะครับ เรามาถาดเล็กก่อนเขาก็ให้ใส่ไข่ดิบลงไปในถาดเล็ก ต้องคนจากสีเหลืองใช่ไหมครับ พอตีแตกปุ๊บมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ
มันจะฟู
ก็ต้องตีให้มันเป็นสีขาวก่อนนะครับ แล้วไม่ใช่สีขาวอย่างเดียวนะครับ ต้องทำให้มันฟูด้วยครับ หลังจากนั้นพอถึงทำให้มันฟูปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่ครีมแล้วก็
วิปปิ้งครีม
วิปปิ้งใส่
ใส่นมแล้วก็วิปปิ้งครีม
แล้วก็ใส่นม ครับ
แล้วก็ใส่รสชาติที่เราต้องการหรือไม่ใส่ก็ได้
ใช่ครับ กว่าเขาจะมีรสชาติให้เลือกอยู่3รสครับ คือบลูเบอร์รี่ นม แล้วก็สตรอเบอรี่ครับ และทีนี้เราก็จะมาสมมุติว่าเราใส่ลงไปหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาพอเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็เอาไปใส่ถาดใหญ่ที่มันมีน้ำแข็งรองไว้เพื่อให้มันเย็นนะครับพอมันเย็นปุ๊บเราก็ต้องตีตีตีให้มันแบบว่า สมมุติอันนี้คือถาดใช่ไหมครับ สมมุติอันนี้คือตัว ไอศครีมของเรานะครับ เราก็ต้องอะไรปึ๊บให้มันไปติดให้ตัวไอติมมันไปติดขอบถ้วยอะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆแล้ว พอมันปุ๊บอันนี้ขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับ ไปขั้นตอนหนึ่งอีกเราต้องมาแซะอีกครับแซะแซะแล้วก็ เอากลับเข้าไปใหม่วนซ้ำอยู่อย่างเงี้ยครับจนกว่าจะได้เนื้อไอติม
สรุปว่ามันจะต้องใช้กำลังข้อมือมากเนี่ยตั้งแต่ตีไข่ แล้วก็การแซะไอศครีมซึ่งอาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยเพราะว่า มันต้องใช้ข้อมือ
ตีแรงเกินไปก็ไม่ได้
ตีแรงเกินไปก็จะกระเด็นออกมาในถ้วย
ตีน้อยเกินไปก็มันก็จะไม่เป็นสักที
แล้วไอติมก็จะแข็งตัวแป๊บเดียว
แล้วมันก็
แล้วรสชาติเป็นยังไงรสชาติ
มันมันหวานหวานแล้ว
มันได้ความมันจากไข่ครับ แล้วก็
หวานหวาน
หวานจากน้ำตาลทรายครับ แล้วก็จะมี
ฟูแต่ว่าเหมือนมันก็แข็งตัว
ไม่ครับ อันนี้มันจะไม่แข็งแบบไอติมก้อนที่เราไปตักตามร้านนะครับ มันจะแบบเป็นไอติมนิ่มๆแล้วตักปุ๊บออกปั๊บ
จริงเพราะเราต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซด้วยไงแต่
ใช่แต่
ใช่
เราไม่ได้
พี่เขาบอกไม่ต้องแช่กินได้เลย
เราทานได้เลย อือฮึ อ่ะเดี๋ยวเราทาน
น้องพันก็เลยเชื่อตามที่เขาไปแล้วเราก็กินเลยแล้วตอนนี้เราเดินออกมามาสั่งอาหารแล้วทีนี้
ไอติมก็ละลายแล้วครับ
ละลายแล้ว
เราทานข้าวกันก่อนเนาะ
ครับ โอเคบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เลยไหม
เรากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูควายอีกนิดนึง
ใช่เดี๋ยวเราไปดูไปอีกนิดนึงแล้วก็จะจบคลิปกันนะครับเดี๋ยวเรากินอาหารก่อนครับแป๊บนึงขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ กิจกรรมที่นี่นะคะมีหลายกิจกรรมมากมีทั้งทำไข่เค็มปลูกต้นไม้ทำไอศครีมทำเนยสดแพนเค้กแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานนะคะ
จะมีรถรางวิ่งนะคะ
ใช่ค่ะมีรถไฟถูกไหมคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ
วิ่งชมวิวแล้วก็จะแนะนำ
กางร่มไปค่ะถ้าจะเดินนะเนี่ยมันจะไปทะลุตรงโน้นแต่เราออกไปตรงควายเหมือนเดิมก็ได้
ตรงนี้รถไฟสามารถวิ่งได้
นี่ไงเราจะสามารถเดินไปทะลุตรงโน้นได้ไปเราเดินกลับทางเดิมดีกว่านะจะใกล้กว่ากางร่มค่ะเด็กๆกางร่ม อย่าให้โดนอย่าให้โดนกันวางขึ้นบนฟ้า แล้วกดค่ะ ไปเลื่อน ไป ไป
ปวดนม